ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วนะฮะก็คือเนื้อหาอื่นๆนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ติดตามกันจนมาถึงวันนี้นะฮะโหคุณเก่งมากๆเลยครับ <laughs> ทีนี้มาดูเรื่องสุดท้ายนะก็เรื่องในเรื่องของการข้อจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งแบบทั่วไปนะครับเขาบอกว่าจงอธิบายข้อจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งแบบทั่วไปตามที่ท่านได้ศึกษามานะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ทางการเมืองที่สำคัญต้องเรียกว่าสำคัญที่สุดเลยนะในระบอบการ <coughs> ขออภัยฮะในระบอบประชาธิปไตยแบบผู้แทนหรือแบบกึ่งโดยตรงนั่นเองนะขอไปกินน้ำนะ <coughs> ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามันมีวิวัฒนาการนะฮะคือมันมีทั้งหมดสองแบบคือแบบจำกัดกับแบบทั่วไปแต่เดิมเลยเนี่ยนะฮะมันเป็นการเลือกตั้งแบบจำกัดแล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นแบบทั่วไปนะฮะในยุคหลังๆนี่เองนะครับทีนี้ไอ้สิทธิ์การเลือกตั้งแบบจำกัดเนี่ยมันคืออะไรก็คือสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมในทางการเมืองเนี่ยที่ถูกจำกัดไว้เฉพาะปัจเจกชุปัจเจกชนบางกลุ่มก็คือกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอีลีทแล้วฮะคือกลุ่มที่มีสถานะทางเศรษฐกิจหรือคุณสมบัติเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นนะเป็นกลุ่มอีลีทนั่นเองนะฮะอีลีทที่แปลอย่างเงี้ยอีลีทไม่รู้ออกเสียงถูกปะนะอีลีทอ่ากลุ่มอีลีทเนี่ยนะครับเนาะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะถูกกำหนดโดยการชำระภาษีแล้วก็โดยความสามารถเช่นอาจจะกำหนดไว้ว่า <coughs> ใครที่ชำระภาษีเกินกว่าปีละเท่านี้เท่านี้ถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะเช่นต้องชำระภาษีเกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้งอ่ะก็คือจำกัดให้ไว้เฉพาะเฉพาะผู้ที่มีสถานะทางเศรษฐกิจที่สูงกว่าบุคคลอื่นหรือกำหนดให้เฉพาะคนที่มีความสามารถอาจจะเอ่อผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องจบปริญญาตรีเท่านั้นนะฮะหรือไม่จบปริญญาตรีแต่ว่าเป็นฮะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือการเป็นสิทธิ์เลือกตั้งแบบจำกัดซึ่งโดยหลังๆเนี่ยนะฮะก็ถูกขจัดทิ้งไปหมดแล้วเพราะว่าเอ่อถือได้ว่าความเท่าเทียมมีความสำคัญนะฮะก็เลยเป็นเรื่องของการสิทธิ์เลือกตั้งแบบทั่วไปนะฮะซึ่งเป็นสิทธิ์เลือกตั้งที่ส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดไว้คือโดยทางทฤษฎีเนี่ยอาจจะกล่าวได้ว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยทุกๆคนเลยเนี่ยนะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเลือกตั้งเอ้ยขออภัยมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือที่มีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมในทางการเมืองเพื่อที่จะเลือกคนดีเนี่ยนะฮะไปบริหารประเทศแทนเรานะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะในทางทฤษฎีเป็นอย่างนั้นแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยไม่มีทางเลยฮะที่จะมีลักษณะทั่วไปได้อย่างสมบูรณ์เพราะมันมีข้อจำกัดอยู่แล้วโดยเฉพาะข้อจำกัดหกประเภทนี้นะครับที่ แม้ในการเลือกตั้งแบบทั่วไปที่ทางทฤษฎีบอกไว้ว่าก็ควรจะ general คือทุกคนควรจะได้รับการเลือกตั้งเนี่ยแต่ก็จะมีหกอย่างเนี่ยนะฮะที่เป็นข้อจำกัดที่แม้จะเป็นการเลือกตั้งแบบทั่วไปเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นข้อจำกัดอยู่ก็คือหนึ่งข้อจำกัดด้านเพศด้านอายุด้านสัญชาติด้านอาการป่วยทางจิตนะอันนี้ตกพิมพ์ตกนะทางจิตนะฮะด้านการกระทำความผิดแล้วก็ด้านปัจจัยอื่นๆซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยที่เรายอมรับเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของอายุสัญชาตินะก็ปัจจัยอื่นนะในเรื่องเพศเรื่องอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะอาจจะอาการป่วยทางจิตด้วยนะฮะอ่ะทีนี้ในเรื่องของการจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งโดยเพศเนี่ยมีแต่ในอดีตเท่านั้นเองนะในปัจจุบันเนี่ยเรายกเลิกการจำกัดสิทธิ์แบบนี้ไปแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาถือว่าสิทธิของสตรีเนี่ยไม่เท่าบุรุษนะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรายอมรับความเท่าเทียมทางเพศแล้วแล้วก็ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็บอกไว้ว่าเอ่อการเลือกปฏิบัติเนี่ยนะเพราะเพศเนี่ยมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการจำกัดสิทธิ์การเลือกตั้งทางเพศเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าจะมีในทางทฤษฎีแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นไงฮะก็ไม่มีแล้วนะครับหรือการจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งโดยทางอายุเนี่ยยังมีอยู่เพราะว่าอายุเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการชี้วุฒิภาวะและความต้องอ่าการเพราะว่า <coughs> ชี้วุฒิภาวะและความต้องการมีส่วนร่วมในทางการเมืองซึ่งโดยปกติก็จะกำหนดไว้ที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบ อ่าของไทยก็ สิบแปด ก็สามารถเลือกตั้งได้แล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้ายังเด็กน้อยอยู่ยังจริงๆเนี่ยห้าขวบเนี่ยจะให้เขามาเลือกตั้งเอ๊ะแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้คนนี้ที่มันจะไปบริหารประเทศดีหรือเปล่าอย่างน้อยก็ต้องสักสิบแปดแล้วฮะเริ่มจะเออมีวุฒิภาวะเริ่มจะคิดวิเคราะห์ได้ว่าเอ้ยคนนี้เขาจะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะเป็นตัวแทนเราได้ไหมเนี่ยก็ต้องสักสิบแปดนะฮะอันนี้คือโดยอายุซึ่งยังมีอยู่นะครับการจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งโดยสัญชาติแน่นอนครับอันนี้ยังมีอยู่เพราะว่าสิทธิพลเมืองนั้นสัมพันธ์กับสัญชาติของบุคคลอย่างแน่นแฟ้นอยู่แล้วก็คือ สิทธิ์ของ คนประเทศไหนนะฮะก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รับการ ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะของประเทศนั้นนะฮะอย่างสมมติเราเป็นประเทศไทยเงี้ยเราก็เป็นไงฮะเราก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประเทศไทยเราจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประเทศจีนได้ไหมบอกไม่ได้นะครับนะเพราะว่าสิทธิทางการเมืองของรัฐใดก็ย่อมถูกสงวนไว้สำหรับบุคคลที่ถือสัญชาติของรัฐนั้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ยังมีอยู่นะฮะยังมีอยู่นะครับในเรื่องของการจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งโดยการป่วยทางจิตเนี่ยแน่นอนครับว่าการป่วยทางจิตเนี่ย ถึงขนาดที่จะไม่อาจมีวิจารณญาณได้ว่า เอ๊คนนี้มันจะดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะต้องจำกัดไว้นะครับหรือจำกัดสิทธิการเลือกตั้งโดยการกระทำความผิดอาจจะมีการเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองสำหรับผู้ที่กระทำความผิดอย่างเช่นอาจจะบางประเทศอาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดถูกจำคุกเนี่ยอาจจะหมดสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะเพราะถือว่าคุณอาจจะไม่ใช่บุคลากรหรือว่าประประชาชนที่เรียกว่าชั้นหนึ่งเนี่ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะซึ่งเหมือนของประเทศไทยก็ไม่มีนะตรงนี้นะแล้วก็ปัจจัยอื่นเช่นการจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งของพระภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชเนี่ยเพราะถือได้ว่าท่านเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่ละทางโลกแล้วนะโอ้โหท่านก็ไม่ต้องมาวิเคราะห์หรอกว่าท่านอยากจะให้ใครมาบริหารประเทศเพราะว่า ถ้าว่ากันตามหลักศาสนาจักรกับอาณาจักรก็แยกกันอะไรเงี้ยนี่คือถ้าว่ากันตามประวัติศาสตร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการว่าเออทางศาสนาจักรก็ให้ท่านปฏิบัติศาสนกิจของท่านไปทางอาณาจักรก็ให้เป็นของประชาชนของของนักการเมืองละกันอะไรเงี้ยก็เลยมีการจำกัดสิทธิ์ของพระภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชนั่นเองนะครับเนาะนี่คือของประเทศไทยเราแล้วว่าโดยหลักก็เป็นหกเรื่องนี้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบก็ตอบหกเรื่องนี้อาจจะมีการยกตัวอย่างบ้างก็ได้นะครับนะ อ่ะเรื่องสุดท้ายครับเรื่องขององค์กรอิสระนะครับตามรัฐธรรมนูญนะฮะเขาเคยถามว่าจงอธิบายองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีหกสิบนะฮะว่าแบ่งออกเป็นกี่องค์กรแล้วก็แต่ละองค์กรเนี่ยมีอำนาจหน้าที่อย่างไรนะครับซึ่งรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยมีองค์กรอิสระทั้งหมดห้าองค์กรนะไม่รวมศาลรัฐธรรมนูญนะเพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่องค์กรอิสระนะครับแต่ละองค์กรก็มีอำนาจหน้าที่ฮะอย่างเช่นก็จะมีกกตและคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะ ผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะปปชฮะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะฮะในเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะคณะเออไม่ใช่ในเรื่องของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือเอ่อคตงหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั่นเองนะครับมาดูท่านแรกก่อนฮะกลุ่มแรกฮะคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตที่เราเอ่อได้ยินกันบ่อยนั่นเองนะก็จะมีทั้งหมดเจ็ดท่านนะฮะกรรมการตรงนี้นะฮะมีอำนาจหน้าที่ พอสมควรนะฮะพอสมควร มาดูสีแดงฮะหนึ่งก็คือมีการจัดให้มีการเลือกตั้งจะสังเกตเห็นว่าไม่ได้จัดเลือกตั้งเฉพาะสสนะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยมีการจัดมีการเลือกตั้งสวเนี่ยตรงกกตเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะไปจัดการเลือกตั้งด้วยนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอำนาจในการจัดการเลือกตั้งนะสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นรวมถึงถ้าต้องมีการออกเสียงประชามติกกตนี่แหละฮะจะเป็นผู้ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงนะนอกจากมีการจัดให้มีการเลือกตั้งแล้วก็ต้องควบคุมดูแลแล้วฮะให้เป็นไปอย่างสุจริตเที่ยงธรรมนะฮะชอบด้วยกฎหมายนะฮะโอ้โหเป็นไงฮะ เนี่ยแหละฮะที่เขาเพิ่งเปลี่ยนสโลแกนใช่ไหมฮะ <laughs> ของกกตก็ลองไปดูได้นะครับนะอย่างที่สามครับเมื่อมีผลการสืบสวนหรือไต่สวนและพบว่ามีเหตุอันควรสงสัย นะฮะว่าการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้เป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยก็มีอำนาจในการสั่งยับยั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงยกเลิกนะฮะรวมทั้งมีอำนาจในการสั่งให้เลือกตั้งใหม่ด้วยนะครับนะหรือออกเสียงประชามติใหม่ได้นะครับ ต่อไปฮะ <coughs> ก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการสั่งระงับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของผู้ สมัครรับเลือกตั้งฮะถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าไอตัวผู้ลงสมัครสสหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีการทุจริตนะหรือทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเอ่อเป็นไม่เป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมนะแล้วก็ดูแลการทำงานของพรรคการเมืองด้วยแล้วก็หน้าที่อื่นนั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นว่ากกตเนี่ยหลักๆก็จะยุ่งเกี่ยวอยู่กับเรื่องของการจัดการเลือกตั้งแล้วก็การออกเสียงประชามติแล้วก็ควบคุมดูแลแล้วฮะถ้าควบคุมดูแลแล้วว่าเอ๊ะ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 ไม่สุจริตนะก็ยกเลิกการเลือกตั้งแก้ไขยับยั้งนะแล้วก็ให้เลือกตั้งใหม่นะครับรวมทั้งไประงับสิทธิ์ของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งได้ด้วยนะฮะอ่าอย่างเช่นล่าสุดก็เพิ่งโดนไปใช่ไหมฮะไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะที่โดนกกตซิลไปนะ <laughs> ก็ลองไปดูกันได้นะครับเนาะผู้ตรวจการแผ่นดินฮะอันนี้เคยพูดไปแล้วนะในเรื่องของการ ร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินกรณีที่ว่าพบว่ากฎหมายที่บังคับใช้บทบัญญัติแห่งกฎหมายที่บังคับใช้นั้นเนี่ย มีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะก็จะมีอำนาจทั้งหมดหกเรื่องแต่อันนี้เนี่ยเขายกไว้สามเรื่องหลักๆนะเรื่องการเสนอแนะต่อหน่วยงานรัฐนะมีการปรับปรุงกฎหมายกรณีที่ไอ้กฎอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไปเกิดความเดือดร้อนไม่เป็นธรรมกับประชาชนเขาแสวงหาข้อเท็จจริงกรณีมีผู้ได้รับความเดือดร้อนไม่เป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะแล้วก็เสนอต่อรัฐมนตรีให้ทราบว่าหน่วยงานใดยังไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ของรัฐนะฮะเออแล้วก็มีหน้าที่ตามมาตราสองสามหนึ่งอีกด้วยนะครับก็ลองไปอ่านกันได้เพิ่มเติม อ่ะขออภัยกกตมีเจ็ดคนนะผู้ตรวจการแผ่นดินมีสามคนถ้าใครอยากจะจำภาพให้ได้ว่ามีสามคนไปดูในเว็บที่ชื่อว่า Ombudsman นะฮะเขาก็จะมีอยู่สามคนนั่นแหละนะฮะสามท่านนะฮะ ทีนี้ปปชฮะปปชเนี่ยโหจะต้องเยอะหน่อยเพราะแหม ป้องป้องปราบนะฮะปราบปรามทุจริตเนาะมีเก้าท่านนะฮะ ก็มีหน้าที่ในการไต่สวนมีความเห็นกรณีที่ว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระแล้วก็ผู้ว่าการตรวจการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติหรือทุจริตต่อหน้าที่นะฮะหรือจงใจปฏิบัติหน้าที่โดยขัดแย้งกับอำนาจหรือ ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะฮะก็ไต่สวนได้นะมีความเห็นได้ แล้วก็สามารถไต่สวนวินิจฉัยเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ด้วยเพราะนั้นจะสังเกตเห็นว่าปปชเนี่ยนะฮะโอ้โหอำนาจในเรื่องของการที่เขาจะไปดูการทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยนะฮะ อันนี้เนี่ยไม่ได้ดูแต่เฉพาะพวกนักการเมืองหรือพวก ท่านที่ลงดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือดำรงตำแหน่งในเรื่องขององค์กรอิสระเท่านั้นยังส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยสามารถไต่สวนและวินิจฉัยได้เลยนะ ว่ามีความผิดต่อหน้าที่หรือเปล่านะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะดูแลในเรื่องของบุคคลที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยนะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ตรวจเงินตรวจเงินแผ่นดินนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะฮะให้ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็สามารถที่จะเปิดเผยได้ด้วยถ้าเห็นสมควรนะครับนะอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับปปชนั่นเองนะครับเนาะต่อไปครับจะเป็นในเรื่องของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากฮะก็จะวางนโยบายตรวจเงินกำหนดหลักเกณฑ์ในการตรวจเงินนะฮะกำกับการตรวจเงินนะฮะแล้วก็เสนอแนะให้คำปรึกษาในเรื่องของการจ่ายใช้จ่ายเงินแผ่นดินนะฮะแล้วก็มีการสั่งลงโทษในกรณีมีการกระทำความผิดว่าด้วยวินัยทางการเงินการคลังของรัฐด้วยนะครับสุดท้ายค่ะคณะกรรมการมนุษยสิทธิ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะฮะมีเจ็ดคนนะฮะก็จะมีในเรื่องของเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนฮะตรวจสอบรายงานข้อเท็จจริงฮะเยียวยาผู้เสียหายจากการถูกละเมิดฮะนะจัดทำรายงานการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนฮะต่อรัฐสภากับคณะรัฐมนตรีฮะแนะแนวมาตรการให้ส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนฮะชี้แจงรายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้องนะฮะ อ่าแล้วก็ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญนะฮะเขาเรียกว่า realize นะฮะถึงความสำคัญของแหมเราต้องตระหนักนะเนี่ยต้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะฮะแล้วก็หน้าที่อื่นนะฮะจะสังเกตเห็นว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเจ็ดคน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยมีเจ็ดคนนะฮะตรวจเงินแผ่นดินก็เจ็ดคนนะฮะเอ่อกกตก็เจ็ดคนส่วนใหญ่เจ็ดหมดแต่จะมีแค่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะฮะผู้ตรวจการเนี่ยนะฮะก็มีแค่สามคนลองไปดูในเว็บ Ombudsman ได้นะครับส่วน ตัวปปชเนี่ยแหมเขาต้องตรวจสอบเยอะก็เยอะหน่อยก็เก้าคนถ้านึกอะไรไม่ออกองค์กรอิสระส่วนใหญ่เจ็ดนะส่วนใหญ่เจ็ด จะมีปปชต้องเยอะหน่อยเพราะว่าแหมเขาตรวจสอบปราบปรามทุจริตอ่ะก็เก้าคนละกันส่วนผู้ตรวจการแผ่นดินก็เอาไปสามคนพอนะเพราะว่าเขาตรวจการแผ่นดินนะฮะไปดูในเว็บอ่ะจะมีมีสามท่านนะฮะ <laughs> นะครับแล้วก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็มีอยู่เจ็ดคนนั่นเองนะครับนะ อ่ะเรื่องที่มีหมอไม่ได้พูดนะครับก็คือในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเก้าท่านนะฮะก็ลองไปดูกันได้หลักเกณฑ์ว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะจะต้องคัดเลือกอย่างไรนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้พูดแต่ฝากไปดูในเรื่องของอำนาจหน้าที่เนาะของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจริงๆเคยพูดไปแล้วแหละ พิจารณาทั้งร่างกฎหมายพิจารณาทั้งกฎหมายว่าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับพิจารณาในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยสิทธิและเสรีภาพที่ บัญญัติคุ้มครองไว้ในรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองหนึ่งสามนะครับนะจริงๆมันมีมาตราของเขาอยู่นะฮะในเรื่องของอำนาจหน้าที่เนาะในเรื่องของคณะรัฐมนตรีและสภาแล้วก็ในเรื่องของศาลเนี่ยพี่หมอให้ฝากไปดูในเรื่องของอำนาจยุบสภานิดหนึ่งนะครับในเรื่องของรัฐสภาเนี่ยอาจจะไปดูในเรื่องของการใช้อำนาจของรัฐสภาพวกนอกจากออกกฎหมายแล้วเนี่ยเป็นพวกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะในเรื่องของการตั้งกระทู้อะไรพวกนี้อาจจะดูสักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าที่อื่นเนี่ยหน้าที่ปวงชนชาวไทยนะฮะหน้าที่ของรัฐแนวนโยบายของรัฐการปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะอ่าแล้วก็การปฏิรูปประเทศเนี่ยพี่หมอขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะครับไม่งั้นมันจะยาวจนเกินไปซึ่งขออนุญาตพูดนิดนึงแล้วกันคลิปสุดท้ายในส่วนของรัฐธรรมนูญซึ่งส่งท้ายปีหกหกแล้วด้วยเนี่ยนะครับเนาะก็ <coughs> ชีทพี่หมอเนี่ยนะครับเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยจะพยายามทำให้มันครอบคลุมในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับแต่ถ้าเรามีเวลาเนี่ยพี่หมอถือว่าเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาสำคัญเนี่ยพี่หมอเกรงมาให้แล้วอธิบายให้เข้าใจเสียเวลาน้อยแล้วเนี่ยอาจจะสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยนะฮะ ที่เหลือเนี่ยเรามีเวลาแล้วเนี่ยขออนุญาตว่าเออเราอาจจะกลับไปอ่านเพิ่มเติมนิดนึงอาจจะไปฟังอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงหรือไปอ่านเพิ่มเติมในส่วนที่พี่หมออาจจะยังไม่ได้พูดเผื่อข้อสอบมันออกขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็จะได้สามารถที่จะ handle หรือรับมือกับมันได้นะฮะบางคนบอกโหดูชีทพี่หมอแล้วยังเกรดไม่สวยอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องเพิ่มเติมสักนิดหน่อยเพราะว่าต้องเข้าใจว่าชีทติวพี่หมอเนี่ยมันก็เป็นการติวเนาะเป็นการติวหมายความว่ามันเข้มข้นนะฮะแต่ไม่ได้ไม่ไม่สามารถที่จะพูดทุก part ได้นะครับแต่อย่างเงี้ยถ้าอันไหนไม่ได้พูดก็จะบอกให้ไปดูตรงนั้นให้ไปดูตรงนี้นะครับเนาะแต่พี่หมอเชื่อว่าในส่วนของรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้า มันไม่หนีไปมากอ่ะพี่หมอไปดูข้อสอบล่าสุดปีหกสาม หกสี่มันก็ไม่ได้หนีไปมากนะพี่หมอเชื่อว่าถ้าเข้าใจทั้งหมดเนี่ยแล้วพอที่จะปรับได้อย่างบางเรื่องเนี่ยพี่หมอไม่ได้พูดเช่นในเรื่องของเอ่ออะไรนะการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เนี่ยซึ่งมีในมาตราสี่มาตรายี่สิบห้ามาตรายี่สิบหกเนี่ยซึ่งเคยพูดในเชิงทฤษฎีไว้โดยละเอียดแล้วเนี่ยถ้าเราพอที่จะ adapt หรือพอที่จะแบบปรับได้เนี่ยพี่หมอก็เชื่อว่าเราทำได้คือข้อสอบมันอาจจะไม่ได้ออกแบบตรงๆพี่หมอเอามาปุ๊บแล้วตรงทุกตัวอักษรมันก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับนะเออแต่ก็คิดว่าเราน่าจะพอทำได้กันได้นะครับเนาะอ่ะแน่นอนครับถ้าเกิดใครสนใจนะฮะชีตเก่งแนวข้อสอบนะครับก็ติดต่อได้ที่เพจติวกฎหมายกับพี่หมอได้เลยนะครับเนาะก็ตอนนี้เนี่ยมีช่องทางติดตามเยอะมากนะทั้งทางเอ่อโอ้ยพูดไม่ได้สิเดี๋ยวโดนแบนนะครับก็ลองไปดูติดตามได้แล้วกันนะครับเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจฮะทั้งขอบคุณท่านสมาชิกนะโอ้เดี๋ยวจริงๆอยากจะขึ้นชื่อให้จังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอทำคลิปพวกคลิปที่เอ่อตั้งใจทำแบบไม่ได้เป็นคลิปติวเป็นวิชาวิชาเป็นคลิปเป็นคลิปอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะขึ้นสมาชิกระดับแบบทุกทุกระดับไว้ให้ถ้าถ้าทำได้นะฮะก็ขอบคุณน้องปราดนะฮะขอบคุณคุณพิษนะครับขอบคุณพี่พิงค์นะฮะขอบคุณหลายๆท่านที่อาจจะไม่ได้พูดนะฮะคุณเอเซมโบไม่มาช่วงนี้สงสัยจะยุ่งนะครับก็ขอบคุณไว้ด้วยละกันนะครับอ่ะแน่นอนครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยไว้เจอกันใหม่ในวิชาหน้าจะเป็นวิชาอะไรก็เดี๋ยวให้สมาชิกโหวตนะฮะอาจจะสมาชิกโหวตคะแนนคูณสองอะไรเงี้ย หรือคูณสี่อะไรเงี้ยนะเออก็รอติดตามกันได้แล้วกันนะครับอย่าลืมไปซื้อชีตเก่งแล้วก็อย่าลืมมาสนับสนุนพี่หมอนะครับสมัครสมาชิกกันได้นะครับขอบคุณจริงๆสำหรับการสนับสนุนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ